แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต โครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเฟสที่สาม วันนี้เป็นของร้านค้าที่จะอัปเดตนะคะ ร้านค้าดิจิทัลวอลเล็ตร่วมโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม ลงทะเบียนต้องใช้เลขหมาย มือถือแบบรายเดือนเท่านั้นนะคะ ส่วนระบบเติมเงินหมดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ คืบหน้าสำหรับโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม กลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยก่อนหน้านี้นะคะ นายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี ได้อัปเดตความคืบหน้าโครงการแจกเงินเฟสที่สามว่าเมื่อระบบ Payment Platform แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้คาดว่าจะแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม ก่อนช่วงสงกรานต์นะคะ ล่าสุดในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยถึงเหตุผลที่แจกเงินหมื่นเฟสสามให้กลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีว่าเนื่องจากกลุ่มนี้มีกำลังซื้อค่อนข้างสูง และเป็นกลุ่มที่เรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็วเพราะเป้าหมายระยะยาวของรัฐบาลต้องการยกระดับสังคมไทย เป็นระบบดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ ย้ำเตือนกันอีกรอบนะคะสำหรับคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ตัดยอดอายุณวันที่ลงทะเบียนต้องเกิดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน สองจุดเจ็ด ล้านคน โอนเงินก่อนสงกรานต์ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทีนี้มาดูเงื่อนไขร้านค้าว่าจะต้องมีคุณสมบัติก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ร้านค้าต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบรายเดือนในการลงทะเบียนรับสิทธิ์ ร้านค้าที่ใช้หมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบเติมเงิน ไม่สามารถร่วมโครงการได้นะคะ รูปแบบและขั้นตอนการยืนยันตัวตนและเงื่อนไขของการลงทะเบียน และวิธีการลงทะเบียนของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะร้านค้าเดิมที่อยู่ในฐานข้อมูลของหน่วยงานต่างๆ ได้แก่กระทรวงมหาดไทย กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวข้อง กระทรวงพาณิชย์จะต้องตรวจสอบความถูกต้องและคัดกรอง ข้อมูลร้านค้าที่มีสิทธิ์และประสงค์จะเข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นฐานข้อมูลร้านค้ากลางของกระทรวงพาณิชย์ โดยกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้รับผิดชอบการนำเข้าข้อมูลนี้เข้าสู่ระบบลงทะเบียนร้านค้าที่พัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน สพร เมื่อร้านค้าทำการลงทะเบียนเข้ามานะคะ และมีชื่อเป็นร้านค้าที่มีสิทธิ์อยู่ในฐานข้อมูลกลาง ระบบจะดำเนินการอนุมัติร้านค้านั้นได้ทันที ร้านค้าใหม่นะคะ ที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยให้เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.
ดำเนินการตรวจสอบการมีอยู่จริงของร้านค้า และกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้อนุมัติให้ร้านค้าเข้าร่วมโครงการ ตามข้อมูลที่อปทตรวจสอบให้นะคะ ทั้งนี้นะคะตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด มาดูเงื่อนไขการถอนเงินสดจากโครงการของร้านค้านะคะ รัฐบาลสนับสนุนวงเงินสิทธิ์จำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนให้แก่กลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง วิธีการใช้จ่าย การใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบ หนึ่งจุดหนึ่ง รอบที่หนึ่ง เป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็ก หนึ่งจุดสอง ตั้งแต่รอบที่สองขึ้นไป เป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้า สอง ร้านค้าจะสามารถถอนเงินสดได้ก็ต่อเมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่สองขึ้นไปนะคะ กลุ่มเป้าหมายที่ร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ กลุ่มเป้าหมายร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการ ประเภทร้านค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนะคะ ร้านขายเพชร ร้านขายทอง ร้านขายอัญมณี ร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ร้านขายเฉพาะสุราหรือบุหรี่ ร้านขายสิ่งเสพติดหรือสารเสพติดกัญชากระท่อมยาสูบ สถานีบริการน้ำมันไม่รวมร้านค้าในสถานี กลุ่มธุรกิจบริการทั้งหมด ทั้งนี้ให้กระทรวงพาณิชย์สามารถพิจารณาเพิ่มลดประเภทร้านค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ และกระทรวงพาณิชย์จะเป็นผู้พิจารณาคัดแยกร้านค้าขนาดใหญ่ และร้านค้าขนาดเล็ก คืบหน้าสำหรับร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม ลงทะเบียนต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นรายเดือนเท่านั้น แบบเติมเงินหมดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะ อัปเดต ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด